นี่ค่ะทุกคนที่มาดูนะคะ ไม่ต้องมาดูก็ได้ ก็คือมันเล่นกากแล้ว โดนแบบคนแบบในทีมแบบด่าว่า มึงเล่นใช้เงินเปลืองมากเลยนะอะไรเงี้ยรู้เลยว่าเราเองแบบ ก็มันแบบจะอยู่เห็นคนอื่นเขาเก็บเงินได้ก็อยากแบบใช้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 แบบให้หมดเลยให้หมดแบบเกลี้ยงเลยอ่ะ มันก็เยอะอยู่นะเงินโคตรเยอะเลยอ่ะ ก็นั่นแหละ แล้วก็หลายครั้งที่ตาย ช่วงนี้เล่นเกมไม่ค่อยได้เป็นตะคริว แล้วก็ทุกคนอย่าเล่นเยอะเกินไปอย่านอนดึกแล้วก็อย่าไปด่าเพื่อนกันนะ คือแบบถ้าโกรธแล้วมันอย่าไปด่าเลยคือแบบมันโคตรทำร้ายจิตใจเลยอ่ะ ตอนนี้จะหักโทรศัพท์ตัวเองทิ้งอยู่แล้วอ่ะเข้าใจไหม โอเคนะ คลิปนี้มาใหม่สดๆร้อน แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่อาจจะใช้คำหยาบคายขอโทษทีขอโทษทีค่ะตอนนี้หัวร้อน